สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียน วิชาเคมีม.5 เล่ม 3 บทที่ 7 แก๊สและสมบัติของแก๊ส 7.1.3 ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอุณหภูมิของแก๊ส นะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สำหรับก่อนอื่นนะครับในเรื่องความดันและอุณหภูมินี้เราก็มาดู แอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนนะครับ มานะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊ส นะฮะ ความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับเราจะกำหนด ให้ จำนวนโมล ของแก๊ส และ ปริมาตรของแก๊สคงตัว นะครับ โอเคนะครับ ขณะนี้นะแก๊สมีอุณหภูมิ นะครับ300 เคลวิน นะครับ มีอุณหภูมิ300 เคลวิน มีความดัน นะ 17.7 นะครับ 17.7 ทีนี้ ถ้าเราเอา นะครับ ความดันคือ 17.7 นะครับ หารด้วยอุณหภูมิคือ300 เคลวิน นะ 17.7 หารด้วย300 เคลวิน จะได้เท่ากับ 0.059 นะฮะ นั่นก็คือเอาความดันตั้งหารด้วยอุณหภูมิเคลวิน ทีนี้เราจะเปลี่ยน นะครับ สภาวะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป นะเราก็จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป ขณะนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 411 นะเราก็เอา ความดันจะเป็น 24.4 นะครับ 24.4 นี่สภาวะที่ 2 นี่สภาวะที่ 1 นะครับ อุณหภูมิ 414 เคลวินนะฮะ 24.4 หารด้วย 414 เคลวินนะฮะ ก็ได้ 0.059 ทีนี้เราจะลองลดอุณหภูมิลง นะครับ ลดอุณหภูมิลง ให้เหลือสัก 172 นี่เป็นสภาวะที่ 3 นะ ความดันจะอยู่ที่ประมาณ 10.3 นะประมาณเพราะมันมีการเปลี่ยนตัวเลขด้วยนะครับ 10.3 นะ 10.3 หารด้วยอุณหภูมิ นะ 10.3 10.3 หารด้วย เคลวินหายครับโทษที โอเคนะฮะ สถานการณ์เปลี่ยนไปนิดนึงโอเคเอา2สถานการณ์นะครับ เมื่อเราพบ ข้อมูลตัวเลขคือถ้าเอาความดันหารด้วย อุณหภูมิเราจะพบว่ามันจะมีค่าคงที่ นะครับเพราะนั้น ความสัมพันธ์ที่เราได้ก็คือ เมื่อปริมาตรและจำนวนโมลคงที่ นะครับ เราพบว่าอัตราส่วนระหว่าง ความดันกับอุณหภูมิจะมีค่าคงที่ แต่ก่อนที่จะมาคงที่นี้ เราก็ยังค้นพบว่านะฮะ ความดันเนี่ยมันแปรผันตามอุณหภูมินั่นเอง นะและเมื่อความดันแปรผันตามอุณหภูมิ นะเราสามารถเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้มันจะเท่ากับค่าคงตัวคูณกับ อุณหภูมิและเมื่อย้ายอุณหภูมิมาหาร มันก็จะมีค่าเท่ากับค่าคงตัวนะครับ K ก็คือค่าคงที่หรือค่าคงตัว นะ และเมื่อเรานำเอา ความดันหารด้วยอุณหภูมิจะเป็นค่าคงตัวเมื่อเปลี่ยน สภาวะแก๊สเป็นสภาวะที่1และสภาวะที่2เราก็จะพบว่านะฮะ P1 ส่วน T1 จะเท่ากับ P2 ส่วน T2 เราเรียกว่ากฎนะความสัมพันธ์นี้เรียกว่ากฎของเกลูแซก นะกฎของเกลูแซก จะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง นะ ความดันกับอุณหภูมิ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกฎของเกย์ลูแซกนะครับ ตัวอย่างที่ 1 เมื่อแก๊ส ชนิดหนึ่งบรรจุลงในภาชนะขนาด 10.0 ลิตรนะครับ พบว่าที่ความดัน 2 บรรยากาศ นะหรือ 2 ATM ที่ 0 องศาเซลเซียส นะฮะ และที่อุณหภูมิเท่าใด ความดันจึงจะเป็น 2.59 ATM นะครับ โจทย์ข้อนี้ เป็นภาชนะ 10 ลิตร ซึ่งไม่ได้เปลี่ยน ปริมาตรจึงถือว่าปริมาตรคงตัวก็เป็นกฎของเกย์ลูแซก ทีนี้เรามาทำรหัส เขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็คือให้ความดันตอนที่ 1 มา ให้อุณหภูมิตอนที่ 1 มาเป็น 0 องศาเซลเซียส เมื่อเราทำเป็นเคลวินจะได้ 273 เคลวิน โจทย์ถามว่าเราให้ความดันตอนที่ 2 มาถามว่าอุณหภูมิตอนที่2นะครับจะเป็นเท่าใด เพราะฉะนั้นจากกฎ ของเกย์ลูแซกนะฮะ ก็จะได้ว่า P 2 ส่วน T 2 เท่ากับ P 1 ส่วน T 1 เมื่อเราย้ายสมการ นะครับเราจะได้ว่า T 2 เท่ากับ P 2 คูณกับ T 1 หารด้วย P 1 เราก็เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาแทนค่า นะครับ ความดัน P 2 ก็คือ 2.59 ATM นะคูณกับ อุณหภูมิที่ 1 ก็คือ 273 เคลวิน นะฮะ หารด้วยความดันตอนที่ 1 ก็คือ 2.00 ATM นะ ATM ก็ตัด ATM เราก็นำเอา 2.59 ไปคูณกับ 2.73 แล้วหารด้วย 2.00 ก็จะได้คำตอบคือ 341 เคลวิน อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ 1 ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2นะ ตัวอย่างที่ 2นำแก๊สออกซิเจน นะครับ บรรจุในภาชนะ 1 ลิตร ที่ STP นะ มีศัพท์ใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่ออุณหภูมิเป็น100 องศาเซลเซียสจงคำนวณความดันแก๊ส นะทีนี้ ภาชนะ 1 ลิตรไม่ได้พูดถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าปริมาตรคงตัว นะเพราะนั้น อันนี้ก็คือเป็นกฎของเกลูแซกละนะครับ เริ่มต้นนะครับ แก๊ส นะครับ มี สภาวะ STP นะเราก็มาเช็คว่า STP คืออะไรนะครับ STP คือ สภาวะที่แก๊สมี อุณหภูมิ เป็น 273 เคลวิน และมีความดันเป็น 1 บรรยากาศเขาเรียกว่า Standard Pressure อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะ เมื่อเราได้ T และ P 1 แล้วโจทย์บอกว่า ถ้าอุณหภูมิเพิ่มเป็น100 องศาเซลเซียส แสดงว่า T2 ก็คือ 100 บวก 273 นะก็จะเท่ากับ 373 เคลวิน จงหาความดัน ก็คือถามหา pressure 2 เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้เราก็ ดำเนินการได้เลยตามกฎ ของเกลูแซก เมื่อถามหา pressure 2 จากสมการ กฎของเกลูแซก P2 ส่วน T2 เท่ากับ P1 ส่วน T1 ดังนั้น P2 นะครับจึงเท่ากับ P1 ส่วน T1 คูณกับ T2 เราก็แทนค่า เอาตัวเลขที่ให้มาแทนค่า นะครับ ความดัน pressure 1 ก็คือ 1 ATM คูณกับ อุณหภูมิ สภาวะที่ 2 คือ 373 เคลวินนะครับ หารด้วย อุณหภูมิ ที่ 1 คือ STP คือ 273 เคลวิน นะครับเคลวินตัดเคลวินที่เหลือก็เอาเลขไปคูณและหารกัน นะก็จะได้ออกมาเป็น 1.37 นะบรรยากาศนี่คือคำตอบสำหรับ กฎของเกลูแซก นะครับสรุปกฎของเกลูแซก นะครับอ้าวยังไม่สรุปครับเหลืออีกข้อหนึ่งครับข้อ3ครับโทษทีนะครับ ข้อ3นะ แก๊ส10 ลิตรแก๊สออกซิเจนนะครับทนความดันได้70 ATM ทนความดันได้70 ATM นะถ้าบรรจุแก๊สออกซิเจนหมายความว่า ถ้าความดัน มากกว่า 70 ถังแก๊สก็จะระเบิดเขาถามว่าถ้านำออกซิเจนลงไปจำนวนหนึ่ง นะครับ ทำให้ความดันเป็น50 ATM นะ ที่25 องศาเซลเซียสถามว่าแก๊สจะระเบิดหรือไม่ นะอันนี้ก็คือ ถ้าเรา นะครับ บรรจุแก๊สลงไปออกซิเจนจำนวนหนึ่งทำให้ความดันเป็น50นะครับหมายความว่า ตัวนี้50 ATM คือความดัน ก็คือ P1 ส่วน25 องศาเซลเซียสก็คือ T1 ก็คือ25 องศาเซลเซียสบวก273ก็จะได้เป็น298 เคลวินถามว่า ถ้าเอาแก๊สนี้ไปทิ้งไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิ38นะครับ อุณหภูมิ38ก็คือเป็นอุณหภูมิสภาวะที่2 T2 เท่ากับ38บวก273นะฮะ38บวก273ก็จะได้เท่ากับ311 เคลวินถามว่ามันจะระเบิดไหม นะเราก็มาคำนวณหา pressure 2ว่าเท่าไหร่แล้วไปเทียบกับ70นะ จากสมการ ของนะครับ เกลูแซก นะ เราจะได้ สูตรนะสูตรว่าอะไรสูตรคือ P2 ส่วน T2 เท่ากับ P1 ส่วน T1 ดังนั้น P2 จึงเท่ากับ P1 ส่วน T1 คูณกับ T2 เมื่อเราแทนค่าลงไป P1 คือ50 ATM T2 คือ311 เคลวิน หารด้วย T1 คือ298 เคลวิน เมื่อคำนวณออกมาแล้ว เราจะได้ว่า pressure 2 คือ นะครับ 52.2 ATM จะเห็นได้ว่า นะฮะ ตัวเลขที่ได้มีค่าไม่เกิน 70 ATM นะเมื่อมีค่าไม่เกิน 70 ATM แสดงว่าถัง แก๊สนี้จึงไม่ระเบิดเพราะฉะนั้นคำตอบคือนะครับ แก๊สไม่ระเบิดนะครับ แก๊สไม่ระเบิด นะทีนี้มีคำถามต่อ นะคำถามต่อมา ถามว่า เราสามารถเก็บ ถัง ไว้ ที่อุณหภูมิสูงสุดได้เท่าไหร่ ถังจึงจะไม่ระเบิด หมายความว่า เรา จะต้องไปหาอุณหภูมิที่ทำให้ความดันเป็น 70 มันจะได้อุณหภูมิสูงสุด นะเพราะฉะนั้นแนวความคิดคือ นะฮะ เราต้องไปหา อุณหภูมิ ที่ ทำให้ P2 เป็น 70 เพราะเป็น ขีดจำกัด นะครับ ก็เหมือนเดิม คือสูตร P2 ส่วน T2 เท่ากับ P1 ส่วน T1 นะครับ P นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อย้ายข้างเราจะได้ว่า T2 เท่ากับ P2 T1 หารด้วย P1 นะครับอันนี้ก็เป็นการย้ายข้างธรรมดา ก็ไม่ต้องกังวลกับมันมาก นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แทนค่า นะครับ แทนค่าความดัน P2 เรากำหนดว่าเป็น 70 ATM เป็นความดันสูงสุดที่จะรับไว้ได้นะครับ อุณหภูมิตอนที่1นะครับก็คือ298 เคลวิน นะครับ ส่วนความดันตอนที่1นะตอนที่ยังไม่ได้ ตอนที่1นะครับตอนที่1ตอนที่1คืออะไรก็คือ50 ATM ใช่ป่ะครับมาดูซิ ถูกต้องครับ หารด้วย50 ATM นะฮะ ATM ก็ตัด ATM จัดการคำนวณตัวเลขออกมาก็จะได้ ประมาณ นะเดี๋ยวเราคำนวณดูซินักเรียนลองคำนวณดูซิ จะตรงกับครูไหม70คูณ298นะครับ แล้วหารด้วย50ก็ได้ 417.2 เคลวิน นะแสดงว่าอุณหภูมิต้องไม่เกินนี้ถ้าเกินนี้ถังจะระเบิด นะ 417.2 นะครับเคลวิน หรือคิดเป็น องศาเซลเซียสก็คือ 144.2 องศาเซลเซียส อันนี้ก็คือตัวอย่างกฎของเกลูแซกนะครับ เพื่อให้นักเรียน ได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับก็สรุป ความสัมพันธ์ นะ ระหว่าง ความดันและอุณหภูมิ นะ เมื่อ จำนวนโมลคงที่ พบว่าอัตราส่วนความดันต่ออุณหภูมิจะมีค่าคงที่ นะหรือ อีก ในหนึ่งก็คือความดันแปรผันตรงกับอุณหภูมิ จากความสัมพันธ์นี้เรียกว่ากฎของเกลูแซกสามารถคำนวณหาความดันและอุณหภูมิได้ จากสมการ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 นะทั้งหมดนี้ เรียกสั้นๆว่ากฎของเกลูแซกครับ สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ